สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer อีกเหมือนเดิมนะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FIFA Mobile อีกเหมือนเดิมครับ มา สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok ด้วยนะฮะ ในคลิปนี้นะผมจะมา มี พี่คนหนึ่งคอมเมนต์ในช่อง TikTok นะฮะว่า สอน อะไรอะ เปลี่ยนทีมหน่อยครับเปลี่ยนทีมโลโก้ ทีมนะฮะ เปลี่ยนโลโก้ทีมนั่นแหละ อยากสมมุติของผมตอนนี้เป็นอาร์เซนอลเนาะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ บนสุดเลย ฝั่งซ้ายมือบนสุดตรงชื่อเรานั่นแหละ เปลี่ยนทีมใช่ไหม ถ้าผม เข้าใจไม่ผิดนะ คือสอนเปลี่ยนทีมนะครับ มานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนทีมให้ดูนะฮะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตาม ในช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ ช่อง TikTok ด้วยนะฮะ Story FIFA นะฮะ ภาษาอังกฤษครับ มา เข้าไปที่รูปฟันเฟืองเหมือนเดิมฮะ มุมขวาด้านบนฮะ รูปฟันเฟืองมุมขวาด้านบนครับ ปึ๊บหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ เลือกที่ เลือกตาสัญลักษณ์นะฮะ อันแรกเลย ตาสัญลักษณ์นะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ ก็จะมา หน้านี้นะฮะ ตอนนี้เป็นพรีเมียร์ลีกอยู่นะฮะ มีทุกลีกเลย เอานิ้วปัดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ นี่ ตอนนี้ลาลิก้าสเปนนะฮะ นี่ ชอบทีมอะไรก็ เลือกใส่ได้เลยนะ สมมุติเราจะ full team บาซ่านะฮะ ก็กดเลือกบาซ่าไปเลย จิ้มตรงนี้แล้วก็เลือกนะ คลิกที่คำว่าเลือก ปึ๊บ นี่นะ ผมสมมุติให้ดูนะ ลองกลับไปดูนะทีนี้ ปึ๊บ กดออก ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นบาซ่าแล้วนะ ตรง ทีมของฉันเนี่ย ก็จะเป็น บาร์เซโลนานะ ชุดเชิ้ตก็จะเป็นบาซ่าหมดเลย โลโก้ด้านบนด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เข้าไปที่ตั้งค่าด้านบนแล้วก็ จิ้มตรง ด้านหลังเลือกตาสัญลักษณ์นะฮะ จิ้มเข้าไปปุ๊บ ก็เลื่อนหานะฮะ ชอบลีกไหนชอบทีมไหนนะ ลาลิก้า บุนเดส เกมนี้เขาได้ลิขสิทธิ์หมดนะฮะ ผมว่านะ แต่ผมไม่เห็นทีมหนึ่งนะ มีนะฮะ ก็คือซีเรียอานี่แหละ ผมไม่เห็นตาสัญลักษณ์ของยูเวนตุสนะฮะ นี่ฮะ เป็นตัวนี้เลยยูเวนตุส เดี๋ยวผมจะวงให้นะฮะ ตรงวงกลมสีแดงเนี่ยฮะ จริงๆเป็นยูเว่นะฮะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมถึงเป็นโลโก้แบบนี้นะ ไม่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ หรือยังไงผมไม่ทราบนะตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะ มีทุกลีกนะ ลองเข้าไปเลือกหาดูนะ ไม่ว่าจะเป็น ลีก อะไรอะ อาเจนอย่างเงี้ย ลีกสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย แชมเปี้ยนชิพ มีหมดครับ นี่ลองเข้าไปเลือกหาใช้ดูนะ ชอบทีมไหน อยากได้ทีมอะไร ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ การเปลี่ยน ตราสัญลักษณ์นะฮะ เปลี่ยนสโมสรนะฮะ สำหรับใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตาม ที่ช่อง YouTube ช่องนี้ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok Story FIFA แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะ ผมจะลง บ่อยหน่อยในช่อง TikTok นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม